สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยคานะครับมื้อนี้เดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี ไปเลาะตลาดลาวครับเพราะว่ามันเป็นวันจันทร์นะครับ แต่เช้าๆแบบซี่นี่ตลาดลาวของสิหลายครับหกโมงกว่านี่ตลาดลาวนี่ของสิหลายบ่ว่าสิเป็นอ่าเห็ดแบบหนาวเนาะครับผลหมากรากไม้มาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับหมากพริกหมากเกลือนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศนะครับบ่อยากเว้าในจั่วหัวหลาย เพราะว่าบรรยากาศอ่าในตลาดลาวสินค้าเยอะครับ ไปกันเลย ครับผมเนาะตลาดตรงนี้ที่เรามาก็คือตลาดไทยลาวที่อำเภอธาตุพนมนะครับ ก็ท่านไหนที่มานะครับ ที่อื่นก็มานมัสการองค์พระธาตุพนมได้นะครับ ก็วนหาที่จอดรถอยู่ ก็ยังจอดรถไม่ได้นะครับ ตอนนี้รถรถเยอะนะครับ เป็นวันจันทร์คนก็เยอะนะครับ มาตลาดเนี่ยต้องทำใจดูดูคนอืมเราวนตอนนี้เราวนอยู่ประมาณสามสี่รอบแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีที่จอดสักทีปาดตัวเอซีกว่าจะหาที่จอดรถได้ มันยากเหลือเกินสวัสดีครับท่านต่อรถตลาดไป
ถ้าเป็นโรคนี้เป็นรักษาสงสัยว่าเป็นพิษดูลำไส้นะครับ
อ๋อ
แกงหน่อไม้นี่มันหยังนี่
เอาบ่มีบ่ครับเดี๋ยวบางนาวยังบ่มาดอกเนาะยังบ่นาวกองจักบาทนี่
ร้อยเดียว
กองละร้อยบ่
เหลือแค่นี้หมดแล้วหมดเลยวันนี้นะไม่เหมือนทุกวันทุกวันนะยี่สิบกว่าโล วันนี้นะห้าโล
ไม่มีปลาโหลดเนาะปลาโหลดมา
ยังไม่ลงเลยปลาโหลดเลย
ยังไม่ลงเลย
ต้อนหลีเขาไม่ลง
ได้ขายอยู่ดอกอย่าย้ายออกมาข้างนอกละทางยางนี่แหละ
ผมรับมี
ทางยางทางยางแล้วจัดยางบ่ได้
น้องหนักปลาคาบกรอบ โอ้ โอ้ย มี ถุงเท้าถุงหนังเปลือกมัน มันมันฝรั่งมันเทศ
ถึงใดของข่อย
หมูป่า
ไหวก็ได้แกงแต่ไม่มีเวลา
น้ำเน็บไปแถวบัวนะ
เห็ดบดมันคือบ่มี
นี่ครับ
แม่ยังอันนี้น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งครับ สามร้อยห้าสิบ
ถ่ายรูปก่อนอันดับแรกช่วงนี้โปรไฟล์มาแรง
โอ้โหวิวดีวิวสวย น้ำท่วมน้ำลงแล้วจ้าเดี๋ยว ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัว เนี่ย
พี่เอ้ย โทรบอกอีกตอนได้เปิดโรงเรียนเนี่ยแม่
อืมคิดไว้แล้วครับพี่กาย
รัดโทรมันบอก นะ ไปเบิ่ง เออสามสิบ โอ้เติ้ง
โอ้ เสียมครับ เอฟ ซี เสียมก็มีขายเด้อ เอาไว้ขุดสมบัติเนาะน่าจะดี อืมใช่ เอาขึ้นหมดเลย
โดย
นี่
ยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับผม
อืม ของขายก็มีครับ อืม แบบ นี่สินไหมเทียม พวกตีนสินก็มี
ก็ได้
เกิบก็มีเอฟซีหลายหลาย
เอาแบบสว่างไง
ตลาดยังอีกไกลเลยครับพี่ตลาดยังอีกไกลเด้อ ตลาดยังอีกไกลครับ เออมะพร้าวสอดเสื้อ อืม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  อืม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  นี่ ไทยเวียดนามด้วยอันนี้ แซ่บ อืม หน่วยละสองบาทเลย โอ้หอดอีกแล้วพระเครื่อง
พระเครื่องรางของขลังเรื่องเอาไอ้ องค์ละร้อยสองร้อย เอ่อ
เงินเจียง เนาะ
เงินเก่าเงินโบราณเอาไปเฮ็ดเลขเฮ็ดเบอร์เฮ็ดหวย
เงินเก่าเงิน อืม ไข่ผำ อาหารแห่งโลกเขาบอกว่าเขากำลังทำวิจัยอยู่นะครับนี่คือผำ
ทำเลี้ยงครับ
ผำเลี้ยงบ่อันนี้นะโอ้สะอาดเนาะ
มีแต่ผ
แจ๋วแจ๋วนี่มันสิเป็นอันนั้นนะครับ เอฟ ซี จะเป็นแนวจักสานพี่ ทิบเข่า
เออติ๊บเข่าแต่บ่อยากได้หน่วยใหญ่
ทิบเข่า
เธอน่าสิได้พี่เตียนเด้อ
อืม
เอาออกไปบ่ได้เอาออกไป
อันนี้นี่ ไม้ออยฟืนนะครับ เอฟ ซี เนี่ยเป็นไม้สนนะครับไม้ออยไฟ อู้ผักขนาดของจักสานลาว ไหนกุ้งเต้น กุ้งเต้นขีดละห้าสิบโอ้เพิ่นเลี้ยงกุ้งเลี้ยงกุ้งเลี้ยงลูกฮะ ซื้อปลากัดเหรอ เอออะ อ๋อตรงเงินเก่าเงินโบราณ
เอ็ดแล้วยังว่าอัน ได้นางแล้วให้ผู้ใส่ให้
เหมือนเงินฝรั่ง
เงินฝรั่งเหรียญจักบาทครับอันนี้
แล้วพระ เงินมาให้
สองร้อย
อันนี้คือกันบ่
ร้อยเลยกี้
อันนี้สามร้อย
เงินห้าเงินคองงูสิง
เงินห้างเงินห้างเก้าตัง
อืม
เงินคองูสิงมันจะเป็นคือตัวงู
อืม
อันนั้นมันเบอร์แล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้เบี้ยนะครับอันนี้เบี้ยหอย
น้อย
หินอ้อย
เบี้ยจะเป็น
เบี้ยพระเจ้าหาพระองค์ นั่นเบี้ยหอยเอาไปทำเบี้ยแก้
เบี้ยเบี้ยแก้
อืม มักกะรีผลด้วยนี่มีมักกะรีผลพร้อมได้ของดีแขวหมูตัน อานั่นปัจเจกพระเจ้าบ่
พระเจ้าหา
อืมโอ้ลาย อะไรลูก อันนั้นผลึก แก้วสารพัดนึก เนาะ
หินงอกหินย้อย
หินงอกหินย้อยโอ้แจ๋ว หวดน้อยหวดใหญ่มีเมิด
หวดน้อยหวดใหญ่ คนกะใหญ่
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เป็นกระโตก กระโตกชาวลาวนะครับเนาะนี่กระโตก จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่กระโตกเมืองลาวนะครับมันเอามาขายทำจากอลูมิเนียมเด้ คล้ายๆว่า เอ่อเป็นพวกกระโปรงกระป๋องนะครับเอาไปเฮ็ดได้ โอ้เอื้อพระอบพระอบ ผ่าน โอ้โหโถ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 ไปลงมา ส่งใจ นี่นี่นี่เอาไม้ฟอกน้ำ
ซื้อเก้าบาทก็ซื้อมาแล้วบ่ยายสู
รถเดือนสี่ก็จะมาเก็บ
เพื่อที่เราจะเอาไป ทำไอ้นั่นนะครับวันนี้ซื้ออีกตัวหนึ่ง รอบก่อนผมซื้อไปตัวหนึ่งรอบนี้ก็จะซื้อตัวหนึ่งเพราะว่า จะเอาไป รดน้ำเต้าเนาะ จังหวัด
อันไหน อันนี้ร้อยห้า
ร้อยห้าเก้าหรือร้อยสี่เก้าเนี่ย
ร้อยสี่เก้าตัวพุ่นจ้า
ตัวไหน
ตัวอ่างล้างหน้าจ้า
ตัวนี้เหรอ
จ้า ตัวนี้เป็นอ่างล้างหน้า
ลดได้ไหมเนี่ย
ลดได้แค่แค่ร้อยห้าสิบจ้า
เอาไหมเอื้อ ถ้าเราเอาไปใส่ ด้านหนึ่งมันก็จะได้
ใส่ดีนะจ้า ไม่ต้องลากสายยางไรนั่น ต่อไป ไปใส่อันนี้
อันนี้อันนี้เอาอันหนึ่ง ก็ได้กอกตัวเดียวเสียวมูโฮดบังตำเต้าเลย อืมเท่าไหร่ครับ
สองร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่มือนี่ บาทนี้จะไปซื้อปลาแห้งได้เอื้อไปยัง
ละร้อยจ้า
ฮะ
ถุงละร้อย
ทุกละร้อยบ่เนี่ย
เป็นโลละโลร้อยห้าสิบจ้ะ เอาเท่าไหร่ก็ได้
เอาห้าสิบบาท
เอาห้าสิบบาท
ครับผมห้าสิบบาท มาแต่ไสครับนี่นะ
มาแต่ลาว
มาแต่ลาวบ่ ของลาวบ่แม่นของอันที่สงครามนะครับนี่ตากหลายบ่อยู่พุ่นนะ
แล้วเราก็ซื้อต่อเขามา
โอ้ ซื้อต่อเข้ามาอ่านี่นะห้าสิบบาท อ่ะไปต่อ ปลาหลายขนาด
ซื้อซอยนะ
โอ้ยเฮ็ดกินบ่เป็นจ้ะ มันใหญ่โพด สิ่งที่เฮายังบ่ได้มื้อนี้ก็คืออันนั้นเด้ ขิง เป็นฝากซื้อขิงนะ มาตลาดลาวบ่ได้ได้หยัง
แม่น
หอยปังเมื่อก้อยบ่เอื้อปูกินบ่ได้นะ หอยปังบ้านเฮาบ่ หืม หอยปังน้องไหนอยู่แค่แค่นบ่
น้องพักเพื่อพุ่น
เนอะ
พังพุ่น
โอ้
หอยปังสดสดแช่แช่ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เกลือมันจ้า ธรรมศาสตร์เด้อจ้า
เฮาสิกลับเลยแต่บัดนี้ เอฟ ซี สุดเลยไปหันก็สิเป็นพวก ของบ่หลายนะครับเฮาสิซื้อเนื้อละพอละ ยังบ่ได้สิ่งที่เฮาต้องการเลย ตู้เย็นนี่เอา อันถ้าพุ่นมีตอกของใน เอฟ ซี ตอกก็มี ตอกมัดเข่าเนาะยามนี่ นี่เอื้อ เอาบ่เอื้อ ทุกละร้อยบ่นี่นะครับ
ครับผมกิโลร้อยพี่
เอาบ่เอื้อ เอา เอาหรือเปล่า เอาตรงนี้
ได้ มันมาขอบคุณครับ
นะได้อีกแล้วครับหมักลองกล่อง ได้อะไรได้อะไรเสื้ออะไรเมื่อกี้ก็เห็นอยู่สามแยกบ้านต้องใช่รถเจ้าไหม คนละคันเหรอ
เฮ็ดบดนอนกับผม เวลาลีทางผีทางนี้เป็นเพล
อ่า เรื่อยๆเออ คนหลายคนหลาย มีหมูป่า นี่ ได้เลยจ้า ครับ นี่ผัก อะไร
ที่เป็นเรื่องที่ต้องมาไว้หน้า
โอ้เสื้อให้ละโงกก็มี ครับผมสวัสดีครับ นี่เด้เงินเก่าเฮามีอย่างเดียว
เบ้เบ้พี่ฝากซื้อที่นี่เลย แจ่วแจ่วแจ่วธรรมดานะไม่เอาภาพยนตร์
เดี๋ยวธรรมดามีเลย
ไอ้แจ่วคือไอ้แจ่วแต่ไม่ต้องใส่ภาพยนตร์ไง เพราะเมียพี่ไม่กินภาพยนตร์
อืม
ร้านไหนก็ได้เนาะร้านเดียวร้านนู้นเลยส่วนใหญ่เนี่ย
องุ่นที่อร่อยสีเขียวอ่ะ ระวังมันลุกขึ้นมาโดนนะ
บ่ทันได้เกี่ยวเขาเป็นของโกโก้
ขิงขายได้เลยครับ
โลเท่าไหร่คะ ยี่สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เอาสักหน่อยหน่อยได้อยู่บ่
ห้าสามร้อยเดียวค่ะสามอย่างร้อยเดียว
โอ้เจ็ดสิบขีดละเจ็ดบาทบ่
ได้เลยค่ะรวมได้เลยจ้าสามอย่างร้อยเดียว แม่ขีดละเจ็ด
เอาไปผม ห้าบาท
สองขีดครึ่ง
สองขีด โลเท่าไหร่นะ เอาพวงหนึ่งโลจักโลนี่ เออ เป็น ร้อยสี่สิบใช่ไหม ที่เอาของน้องเอื้อนน่ะอยากกิน ในโลกวันนี้ฝนจะตกก็ไม่กลัวนะ มือก่อน
มีหลายแบบ
ลูกกระบาดนะเนี่ย
เก้าบาทค่ะ
อันนั้นดิ
เก้าบาททุกคู่เลย
กระบาดทุกคู่ อะไรใช่ดีกว่า เอาดิ
ไม่จับยังเนาะ
ลกหญ้า
ลกหญ้าตรงมือเหนียว
ฮะ
เหนียวเหนียวนี่
แม่นบอก
แมนมันมันติดติดดีเลย
เออนั่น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  ได้ถุงมือแล้วครับอีกที เอาไปลกหญ้ามันต้องเต้าจังหน่อย แม่นบอกว่าได้บอก
แมนครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมนี่ ผมกับย่างตลาดเล่าจนสุดแหละนะครับเนาะวันนี้ก็ได้ กอกน้ำหนึ่งอันนะครับ อันนี้ไอ้ผมว่าตับเต้าอันนี้กับปลาแก้วเขาเอิ้นปลาแก้วเนาะ ขิงพออยากได้เนาะถุงมือ แล้วก็มาแล้วกล่องก็ให้ลูกนะครับเนาะก็ ถามว่าเมืองทั้งพี่ก็เป็นสปปลาวเนาะครับเนาะ ก็สุดท้ายก็ขอให้ ทั้งชาวไทยและชาวลาวนะครับที่เดินทางเข้ามาเที่ยวหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ เดินทางไปปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับสำหรับคลิปนี้บามีก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ